สวัสดีค่ะ เรามาเช็คดวงกันนะคะว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านหลังจากท่านดูคลิปนี้เรื่องราวดีๆ อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ภายใน 3 วันเป็น random นะคะ เข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่มาทั้งหมด 6 ใบนะคะท่านได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ อัศวินดาบ Devil นะคะเป็นพลังงานของความปรารถนาความต้องการ Devil ไม่ได้แปลเสียเสมอไปนะคะ มันแปลว่าตัวเราเนี่ยมีความแบบมุ่งมั่นมากอยากได้อะไรก็คือจะต้องพยายามและไขว่คว้า ทำสิ่งนั้นให้มันเกิดความสำเร็จไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเหมือนกับยากเย็นสำหรับท่านพอสมควรแหละเป็นไพ่ The Moon แล้วอะไรจะเกิดขึ้นอีกนี่ไงคะความสำเร็จไพ่ The Emperor ขึ้นมาแล้วนะคะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะไพ่จักรพรรดินั่นเองนะคะแล้วก็เป็นไพ่ Strength ด้วยไพ่ Major ติดกันเลยนะคะแล้วก็ไพ่ Page of Cup นะคะถ้าเป็นเรื่องของงานงานเนี้ยท่านจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งทุกอย่างอยู่ในเงื้อมมือท่านก็ได้นะคะไพ่ Strength และท่านยังสามารถ control ลูกน้องบริวารได้ด้วยหรือถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวธุรกิจที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหานะบางท่านก็มีถูกหลอกถูกโกงก็มีนะแต่แล้วท่านก็ฟื้นได้อะนะคะคนเรามันมีดวงขึ้นและก็ดวงลงก็ได้มีขึ้นมีลงจังหวะชีวิต ที่ผ่านมาอาจจะเป็นจังหวะที่หนักหน่วงของชีวิตท่านแต่ต่อไปนี้ ชีวิตท่านอยู่ในช่วงของขาขึ้นแล้วนะคะจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เลยค่ะในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินรายได้จะมหาศาลเข้ามาหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรัก ที่ผ่านมาอาจจะเจอรักซ้อนรักสามเศร้านะคะแต่แล้วคนคนนั้น เขาก็ไปไม่รอดหรอกค่ะ เขาอาจจะ เขาเรียกว่าหลงผิดไปชั่วขณะหนึ่ง นอกใจนะเขาคิดผิดเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกมันดีแล้วแต่แล้วในที่สุดเขาก็สมสารกลับมาเพราะเขาถูกฝ่ายนั้น ทำร้ายจิตใจในที่สุดคนที่จะเยียวยาคนที่จะ เป็นที่เขาสามารถพึ่งพาอาศัยได้ก็คือตัวคุณนั่นแหละค่ะ ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าท่านน่ะคือ คนที่ดีที่สุดสำหรับเขานั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ